ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะชุดบาสค่ะไหนล่ะลูกสีชมพูของป้าไปอยู่ไหนล่ะ ลูกบาสอันนี้ไง ตรงนี้เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ อันหนึ่ง เส้นค่ะเส้น สอง สาม เอ้
ฉันจะไป
เอา ไหว ไม่เข้าเลย หนึ่งสอง ป้าชุดไม่เข้า
นี่เฮก็ไม่เข้า
เนาะ พี่เฮก็ต้องมาอยู่ตรงนี้สิลูกเขาต้องชูจากบนลงล่างนะอ่ะหนึ่งสองกระโดดค่ะ ไม่ต้องกระโดดด้วย เนี่ยหนึ่งสอง ว้า
เฮเข้าแล้ว
ว อืม
เฮก็เข้า
นี่ก็เข้า
เฮเอาอันนี้
ได้ค่ะ หนึ่งสอง ไม่เข้าเลย อีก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  เข้าแล้วมี เส้นอยู่ไหน อ่าเก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่ะชุดอีก หนึ่งสอง ว้าว
หนึ่งสอง ว้าย เฮเอาลูกเล็ก
เอาลูกเล็กป้าลูกใหญ่นะอ้าว ตกลงให้เฮียเอาลูกใหญ่เหรอคะ
เฮเอาลูกเล็ก
อ่า อ่ะหนึ่งสอง ว้าวเกือบแล้วค่ะมาค่ะเอาอีกค่ะ หนึ่งสองอู้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ้า
อ่า
โอ้
ไหนไหนป้าลองดิป้าจะเข้าหรือเปล่านะไม่มาดู
อีกนิดเดียว
หนึ่ง สอง อาจ้าเข้าแล้วค่ะ โอ้
เย้
เก่ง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 
พี่เก่งมาก
ใช่ค่ะให้เก่งมากค่ะอืม หนึ่งสอง ชุบอุ้ยเด้งดึงเลยไม่เข้าเลย อ่ะไหนเฮียทำชุดดิ โอ้
โอ้เฮก็ไม่เข้า
ให้ระวังหัวนะลูก
ไม่ปลด
ระวังหัวด้วย อยู่ไหนล่ะ หนึ่งสอง เย้ เข้าพร้อมกันสองลูกเลย
มัน จะไม่เล่นกัน
อ่ะ หนึ่งสอง เย้ เป้เอา อยู่ไหนล่ะ
ไม่เป็นไรเรามาทำอะไร
ค่ะ
นี่กันเถอะ ไม่
มีเฮอย่ามาทางนี้ลูกเดี๋ยวหัวจะชนนี่เฮอยู่ทางนี้ อ่ะหนึ่งสอง วายปลาไม่เข้าเลย
ชีวิตก็ไม่เข้า
หนึ่งสองว้าว มันไหลตามห่วงใช่ไหมคะ ป้าจะเข้าไหมนะ ว้าวแปะแอ นี่
ไม่ใช่
แปะหน่อยแปะหน่อย เย้
เรามาทำกันเถอะ
หนึ่งสอง
คุณแม่ก็อย่าเพิ่งทำนะ
ค่ะให้มีเฮทำก่อนค่ะ อ่าให้มีเฮทำก่อนค่ะ
เฮ้ย ไม่อยากทำห่วง โอ้คุณแม่จอย
เอาอีกครั้งลูก เข้าแน่ๆลูกนี้เย้ แปะอ่า หนึ่งสอง ว้าว
เฮียไปเก็บมาก่อน
ค่ะ อืม อ่ะ อ่าหนึ่งสองโอ
เอาอย่าพึ่ง้นะ
หนึ่งสองโอ้ แปะมือแปะอ่า เอาลูกนี้ไหมคะ เอาลูกนี้ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
เอาลูกนั้นเหรอคะลูกนี้เด้งดึงดึงดีกว่านะนี่ยืดหยุ่นเห็นไหม มันยืดหยุ่นดีกว่า
มันก็ยืดหยุ่น
เออยืดหยุ่นค่ะแต่น้อยกว่า หนึ่งสอง ว้าว
เฮียทำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอสู้สู้มีเฮสู้สู้มีเฮสู้สู้ อ่า อ่ะมีเฮสู้สู้ป้าจะเชียร์นะป้าเป็นกองเชียร์มีเฮแข่งบาสอ่ะหนึ่งสองสามสู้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 ว้าวสวยจังเลยเก่งมากจุ๊บหน่อย อืม เมื่อกี้ลูกสวยมาก
เมื่อกี้อะไรสวย
หมุนรอบด้วยแล้วค่อยๆลง
จุ๊บ
อืมอ่ะ โอ้ เก่งนะเนี่ย
ดู เอ บี ซี ดิ
เบซี่โอเค ปึ๊บอ่ะหนึ่งสอง วายป้าเจ๋ก็ชูดไม่เข้า นี่ตัวอะไรนะนี่ตัวอะไรคะนี่
เสือ
เสือตัวภาษาอังกฤษตัวนี้คืออะไรนี่
จ้ากลัว
อ๋อจากัวตัวจีจากัว หนึ่งสอง ว้า
โอ้
ว
no
ป้าจะเข้าหรือเปล่านะ โอ
เฮียก็ไม่เข้า
้ เย้ป้าเข้าแล้วป้าเข้าแล้ว อ่ะสู้ๆค่ะมีเฮสู้สู้ เย้
ทำไมน้องถึง
เสียงเหมือนโทรศัพท์ลูกนี่
ที่มัดปาก ทำไมน้องถึงโดนมัดปาก ทำไมน้องถึงโดนมัดปาก ป้าจอยสู้สู้ป้าจอยสู้สู้ป้าจอยสู้สู้
แม่แจนโทรมาทำไม เออว่ายังไง อะ อะไรนะ เนี่ยก็
สั่งกูออกจาก ไดส่งเพจ ออกให้เลาแหน่
กูออกให้ใคร เหรอ โอ้เอ้าจะคือได้ผ่านเจ้าของ คือได้ผ่านเจ้าของ อุ้ยนี่ป้าชุดเข้าแล้ว
ขอคำแนะนำในการปลูกผักให้ไฮโดรโปนิก เลาก็เลยว่าอยากสั่งกูออกนำ
อ๋อ โอ้ เก่งมากเก่งมาก เออเออเดี๋ยวจะส่งให้
ป้าจอยมานั่งตรงนี้
ให้ไปจะนั่งเหรอคะ
ค่ะ
แล้วมี่ทำไงคะ
คือป้าจอยนั่งโยน
นั่งโยน อ่ะโอเค ปึ๊บ อ่ะหนึ่งสอง อุ้ยเข้าด้วยล่ะเอ้ย เอาอีกลูกอ่ะหนึ่งสอง อ่า หนึ่งสองอุ้ย
ยังไม่เข้า
อ่ะหนึ่งสอง โอ้
คุณป้าจอย
อืม ได้ค่ะอ่ะ หนึ่งสอง
เอาลูกเล็กขอลูกเล็ก
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวอะไร
นี่นะ
You
ยูนิคอร์น
very good อ่าตัวไหนอีก
กอดกอดกอด
โอ้ตัวนี้แพะป่า
แผะแผะแผะ
เดี๋ยวป้าคนหนึ่งสองอุ้ยเข้าเฉยเลย
เอ้ยเข้าเฉย
อ่าเดี๋ยวป้าค้นหาคำนี้ก่อนมันอ่านว่าอะไร
ว้าวลู กเล็ก
มันอ่านว่าอะไรนะเนี่ยมีเฮดูซิมีตัวอะไรบ้าง ตัว I
ไอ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 
ตัวภาษาอังกฤษเขาไม่ผันลูกภาษาอังกฤษไม่ผันเสียง I B E X
บีบีบีบ้า บีบีบี บี butterfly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 
B butterfly เก่งมากค่ะ
มีจมูกมีจมูก ตรงตรง
Ibex มันอ่านว่า ibex จริงๆด้วย ibex แพะป่า ไหนไม่ออกเสียงดิ
คุณประจอยคลิปอยู่
Ibex.
ดูดิ แต่ตรงนี้
Ibex.
แตะแล้วรอก่อน เอามันไม่ออกเลย
ไอ
Ibex.
อืมนั่นแหละ ibex
คน
ibex แพะป่า
มีเป็นคนนั่งโดน
อ่ะโอเค
เป็นคนเป็นคนตัวสองลูก
โยนสองลูก
อ่ะ
แล้วมีเฮนั่งโยนคืออะไร ไหว
ให้นั่งนะ
อ๋อเฮนั่งดูป้าจอยชุดเหรอคะ ได้ค่ะ ดูนะคะ ขอรางวัลหน่อยค่ะ ขอรางวัลหน่อยค่ะ เอา อืมอีกอันนะคะ เอ้ยขอรางวัลหน่อยค่ะ อืม
ขอให้จุ๊บด้วย
ให้จุ๊บด้วย อืม มาให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจสู้ๆนะคะ อ่ะชุดใหม่ค่ะสู้ๆค่ะ โอ้ยมาให้กำลังใจก่อนค่ะ โอ้ เก่งมาก อืมแปะมือโป้
คุณป้าจอยลองดู
อ่ะป้าจะลองดูนะ หนึ่งสอง ว้าวฝีมือไหมล่ะ
มีให้ก็ฝีมือด้วย
ฝีมือด้วย แล้วทำไมต้องขยับเก้าอี้ไปไม่ให้อย่ามาทางนี้บ่อยเดี๋ยวโดนหัวเดี๋ยวหัวชนนี้ เอาลูกไหนคะ
เอายกนี้
ลูกนี้ โอ้ เอา ปิ้ว ป้าบ้างป้าบ้างเอาหนึ่งสอง วายไม่เข้าเลย เข้าไม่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  หนึ่งสอง
อืม
ลูกบอลป้าไปไหน
มันคือเบบีอ่ะ
baby เหรอคะ baby งูเหรอคะ snake baby เหรอคะอะจึงจึงจึง
<laughs> Oh no!
ว้าว โอ้เกือบแล้ว
อ้าว นี่ค่ะ
โอ้โหสไลด์ไปเลย เฮียดูนะป้าจะทำเข้าหรือเปล่าอันหนึ่งสอง เฮียว่าเข้าไหมลูกนี้ เข้าไหมคะ เนี่ยนะอ่ะป้าจะไม่ทำให้ผิดหวัง ขอกำลังใจหน่อยค่ะ อืม ถ้าไม่เข้าป้าจะหอมเฮ <laughs> ไอ้ยา <laughs> ถ้าไม่เข้าป้าจะหอมเฮไง มาให้หอมหน่อย
ไม่ให้ค่ะ
มันไม่เข้าเลยเมื่อกี้ อันหนึ่งสองเอาหนึ่งสอง <laughs> อุ้ย อ่าดูนะ หนึ่งสอง อุ้ยไม่เข้าเลยออกเฉยเลย โอ้ เยี่ยมมาก อุ้ย เข้านะ โอ
ไม่เข้า
้
โอ้
อ้าวมาหาป้าเลย อ๋อขอตัวภาษาอังกฤษหนึ่งตัวค่ะ ตัวอะไรคะ
ให้โทรเจมา
Hippopotamus โอเคค่ะ อ่าหนึ่งสองเอาอีกค่ะเอาเอาอีกแล้วค่อยมาดูโปรไซโอ้ไม่เข้า
โอ้
อืมมันไปไกลเลยโก
โห ดูว่ามันสงสารมัน
เออขอตัวภาษาอังกฤษหนึ่งตัวค่ะ
ให้โปรเจมา
เอาตัวเดิมนี่ลูกเอาตัวใหม่ I
ไอ้แขว
Ibex
ไอ้เด็ก
อุ้ยระวังหัวจะชน Ibex
ไอ้เด็ก
อ่า หนึ่งสอง
ไม่ได้ไอ้เด็กเลย
ไม่ได้ ibex เลย อ่าหนึ่งสอง โอ
ได้ไอเด็กแล้ว
เคไหน ibex อ่า
ได้ไอเด็กแล้วค่ะ
หัวหัวหัว
ได้ไอเด็กแล้ว
เยี่ยมมากค่ะอ่ะ ต่อไปจะเอาตัวอะไรดีล่ะ
ตัวนี้
อ่าเอาตัวนี้อ่ะชุดใหม่อ่ะหนึ่งสอง โอ้ มาเอามาเอามาเอา
จะได้ฟิก
อ่าเอา fish เหรอคะโอเคค่ะ
ค่ะ
fish ค่ะ
คุณป้าจอยเอาสิงโตเหรอ
ได้ค่ะก็จะเอา lion เว้ยไม่เข้าเลย
เดี๋ยวให้ให้
อ่ะให้โยนให้นะคะ โอ
โอ้
้
คุณป้าจอยก็ไม่ได้นะดิ
โอ้ยไม่ได้เลย
ไม่ได้
อามีเฮโยนให้ได้แน่ๆเลยค่ะเอ
สิงโต คุณป้าจอยได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ อืม ขอบคุณค่ะ อ่า อ่ะ โอเคค่ะเฮจะเอาตัวไหนคะทีนี้โอ้ เก่งมากเอาตัวไหนคะ
จะเอาตัวนี้
คือใครคะ
คืออู
ไม่ใช่
ยีราฟ
ถูกต้องค่ะเป็นของมิเฮเลย
อันนี้เป็นของป้าจอยเหรอ
เป็นของมิเฮค่ะอันนั้นของป้าจอยคือตัวนี้ไงคะ
คุณป้าจอยจะเอาตัวนี้ด้วยเหรอ
ป้าจอยอยากได้
ทำไม น้อง
ไม่ไม่หนาเหรอไม่หนา อ่านว่าอะไรมินน่ะ
ไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะ search ก่อน
นี่ไหนเหรอ
M Y
ทำไมน้องถึงโดนมัดปาก
โอ้ นกโดนมัดปากมันพูดเยอะมันก็เลยโดนมัดปากเลย
ใครใครก็มัดปากให้
มนุษย์มัดปากมันนะ N A H อ่านว่าอะไรเรามาดูสิ นกที่พูดเลียนเสียงคนได้ อะไรคะ <laughs> อ่านว่า นกสาลิกานั่นเองไม่น่ะ ไม่น่ะ นกสาลิกา อันนี้คือนกอะไรนกขุนทองนกที่พูดได้อะลูก
นก นกขุนทอง นกขุนทอง โดนมัดปากได้ยังไง เพราะนกขุนทองพูดเยอะมันก็เลยโดนมัดมัดแล้วก็มัดมัดมันจนพูดไม่ได้เหรอ
ใช่ ค่ะ
ถ้ามันโดนมัดปากแล้วมันพูดมัน อันนี้ก็จะขาด
อืม มีเฮจะโดนมัดปากไหมเนี่ย
ฉันไม่อยากมัดปาก
ใครจะมามัดปากเฮไหมนะ
ฉันไม่อยากมัดปากค่ะ
ทำไมคะ
เพราะ ไม่พูดเยอะ
<laughs> เพราะมีเฮไม่พูดเยอะ ถ้ามีเฮพูดเยอะจะโดนมัดปากใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม วันนี้มีเฮพูดเยอะไหมคะ
ไม่ค่ะ
เหรอคะ อ่า โอ้เอาตัวไหนคะ
เอาตอนนี้
ไลออนเหรอคะเอาไปจับป้าจอยแล้วเหรอคะไม่น่ะ
เอาตอนนี้ เอาไปจับใจกัน
เออ เอาตัวไหนอีกคะ
เอางู
เอาสละ
เอางู
สละอู งองู
เอางูมา
วายโดนงูฉกวาย
เจ็บไหม
เจ็บเลยล่ะค่ะพิษงูวิ่งเลยล่ะค่ะ
ต้อง ต้องไป เอา มือก่อน
อ่า ติดพลาสเตอร์ด้วยขอบคุณค่ะ คุณหมอน่ารักที่สุดเลย
อย่าไปจับงูอีกนะคะ
ค่ะคุณหมอจะไม่จับงูอีกแล้วค่ะ
แล้วนี่แข็งดีไหมล่ะ
คุณหมอขาเหนื่อยแล้ว ง่วงนอนแล้วค่ะ
จะจะพาไปนอน
จะพาไปนอนนะคะ
เอาอันนี้มาพิงเนาะ
มาพิงยังไงคะคุณหมอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ไม่อยากตื่นเลยค่ะคุณหมอง่วงนอนค่ะ
เรามาทำอันนี้กันเถอะ
อะไรคะตัวนั้น
ตอนนั้นคือแพะป่า
ภาษาอังกฤษคือ I
ไอ
bex
ไอเด็ก
อ่าเก่งมาก iceberg ibex มีตัวไหนอีกที่เราไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงงูพิษ Viper
Whisper
Viper คืองูที่มีพิษ อ่า
Whisper
ถ้างูแล้วมันต่างกันยังไงอะ Viper
Crab
แครบ
ชอบปู
นี่ชอบปูเหรอคะชอบดูหรือชอบเล่นหรือชอบกินคะ
ปู ชอบกิน
ว้ายปูก็จะหมดเลย
ต้องเอาไปทอดก่อนเหรอ
ปูก็จะหมดเลยเพราะมีเฮกินปู
ต้องเอาไป ต้องเอาปูไปทอดก่อนเหรอ
เฮ้ย แอนแอนก็มี
กินแอนแอน
ว้ายแอนแอนมันจะกัดเฮก่อนนะสิคะ ตัวนี้คืออะไรอ่ะ เน็ตดีลาเน็ตดีมีเน็ตดีลา
นักดี นักดีลา
ค่ะ
ลา นี่คือลา
ลา
เรามีหนึ่งขาเหรอ
ลามีสี่ขาลูก
เรามีสี่ขาเหรอ
ต้องค่ะ
ดูเต่าแดงดิ
แยก แยกแยกแยกคือ
แยก แยก
วัวแยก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 
มันดึงเหรอนี่มันคือชอบดึงเหรอ
ค่ะ
ต่อไปมันถึงเอามาเข้าจมูก
เขาสนเขา สนเขาเรียกว่าสนเขาสนเขา
ดึงดึงดึงแล้วก็เจ็บเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไม่อยากถูกใส่จมูก
อ๋อ
เหมือนอันนี้
ค่ะเฮไม่ถูกอยากถูกใส่จมูกเฮก็ต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง
อันนี้มันคืออะไร
มันคือ โอ้ตรงนี้แหละค่ะเป็นห่วงใส่ร้อยร้อยเชือกได้แล้วก็แขวนไว้ได้ ไม่อยากแขวนไว้ไหมคะ
อยากค่ะ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังป้าจะหาเชือกมาแขวนไว้เล
ค่ะ
ย
โอ้ มันก็จะถูกเต็มไปด้วยห้องสวยเหรอ
ค่ะ ไปเราเหนื่อยแล้วนะวันนี้เนาะไป
เรามาเล่นฮูลาฮูปกันเถอะ
เว้ยอย่าเพิ่งหัวฮูปเลยลูกวันพรุ่งนี้ค่อยหัวละฮูปเนาะ
คุณผู้ชมเล่นให้ดูได้ไหมคะ
โอ้ยหัวละฮูปไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ ไหนโอ้ โอ้ เธอเล่นได้
แล้วไม่เฮล่ะ เอา
มีเฮจะทำด้วย
มันทำสองคนทำยังไงล่ะลูกอ่ะมีทำคนเดียว ฝึกก่อนอ่ะ อ่ะป้าจัดให้ <laughs> มันต้องทำยังไงนะอ่ะดึงดึงอ่ะไงต้องฝึกทำเอง อ่ะดึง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  มันใหญ่ไหมเนี่ย ดึงดึงโอ้ป้าจะเริ่มยังไงดีนะ เฮต้องทำเองเฮต้องจับทำเอง เออ เดี๋ยวป้าขยับออก
สู้ล่ะ เธอทำได้แล้ว
วาย
ได้แล้วเหรอ
โอเค ค่ะ
คนว่าจะทำให้เฮดู
ป้าจะทำให้ดูอ่ะ เฮเริ่มอย่างนี้นะคะ
ป้าจะทำด้วยอ่ะ
อ่ะดูนะคะ มีเฮอย่ามาใกล้นะเดี๋ยวมันโดนนะลูกมีเฮขยับอยู่ตรงนี้
ต้องเดินแบบนี้เหรอ
ค่ะ มีขยับไปอยู่ตรงนู้นมันจะได้ไม่โดนอ่าดูนะคะ ดูนะคะหนึ่งสอง ดึงดึงดึงดูนี่ดูนี่ดูนี่ไปแล้ว กดเหมือนลูก <laughs> เฮกดอะไรเฮไม่ได้ทำอะไร นี่เฮจะทำได้ไหมนี่ อ่าดึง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 
อยากทำด้วย
อืม
จะไปคุยกับโทรศัพท์อยู่
โอ้เฮไปคุยกับโทรศัพท์อยู่
พ่อล่ะ
ว้ายอ่ะเดี๋ยวป้าจะเอาเนี่ย
เธอทำได้
ใช่ค่ะเฮทำได้อ่ะค่อยๆฝึกทำไปค่ะ สักวันเฮต้องทำได้แน่ๆเลยค่ะ
ว้า
อ๋อ
เธอทำได้แล้ว
อันนี้เราเอามาทำอะไรคะ
มีคนไปจะนั่งดูไหม
แอปจะนั่งลง
ดูไม่เห็น
อืมดูมีเฮค่ะ
คุณไปจะนั่งลงตรงนี้ดูไม่เห็น
อ๋อนั่งตรงนี้ด้วยอ่านั่งตรงนี้อ่านั่งตรงนี้อ่ะ หนึ่งสองโอ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
ไม่เป็นไรอะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
แค่เจ็บตรงนี้เฉยๆ
ไหนแค่เจ็บตรงไหนคะ
แค่เจ็บตรงนี้เฉยๆ
เจ็บมากไหมคะให้ทายาไหมคะ ทายาเนาะ ไปเดี๋ยวป้าเอายามาทาไปงั้นเราพักฮูลาฮูปไว้วันหลังค่อยเล่นใหม่นะคะ
ค่ะ
เอาไปเก็บนะคะ
คือมัน
เออ
มันเป็น
วิ่งแบบนี้ก็ได้
ให้คุณไป โดยจับให้ไม่ให้
เอาป้าจะไปเอายาให้มี มีเฮลอดห่วงเหรอลูกมีเฮลอดห่วง
ยอดห่วง
มีเฮลอดห่วง
แล้วก็อุโมงค์ห่วง
อุโมงค์ห่วงอ่าอุโมงค์
มันยืน มันยืน ทำอุโมงค์ห่วงมันยืนเข้าใจไหม ทำอุโมงค์ห่วงกลมๆมันยืนได้ไหม
ยืนได้ค่ะ
โอ้
มีเฮก็ เขาเรียกว่าอะไรนะป้าอ่าเข้าไปเออ อ่า อ่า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  ถอยหลังไปถอยหลังถอยหลัง อุ้ยอ่าแล้วแต่จะทำเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังป้าซื้ออะไรนะเชือกกระโดด
จะกระโดดได้เลยเหรอ
เชือกกระโดด กระโดดเชือกกระโดดเชือก
กระโดดมาเล่นอันนี้
อ่ะมีให้กระโดดกระโดดเออเอาไหมเอาไหมอ่ะหนึ่งสองกระโดดแล้วเอ้า ระวังล้มเลยอ่ะหนึ่งสองวาย อ่ะหนึ่งสองเอ้ย
เย
กระโดด้ ข้ามไป อ่า เอาใหม่นะ เอาใหม่นะอ่ะหนึ่งสองกระโดดข้ามไป ปึ๊บ <laughs> โอเค ปึ๊บ อืม ปึ๊บ โอเค เอาอีกเหรอคะ ชึบ อืม ชึบ เออ ชึบ วาย
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะไปไปทายากันเก็บนะคะวันหลังเอามาเล่นใหม่นะคะ ไปเอาหัวละหุบไปเก็บก่อนนะคะ เอาเข้าที่มันเลยค่ะ อืม โอเคไป
ไม่ทายา
ทายานะคะ
ไม่เจ็บแล้วคือ
อยู่ไหนนะ
ไม่เจ็บตรงนี้
ป้าเอายาไว้ไหนให้เจ็บตรงนี้ อืมโอ้นี่เหรอ
เดี๋ยวไปดูนะ
ค่ะไหนล่ะ